สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กวางก็มีสิ่งดีๆจะมาบอกต่อกับทุกคนนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิว ฝ้ากระรอยแดงดำจากสิวนะคะ หรือว่าริ้วรอยนะคะ นี่จะบอกว่าคนที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปต้องดูคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ดูนะถือว่าคุณพลาด เพราะว่ากวางมีครีมจะมาแนะนำนะคะ ซึ่งกวางใช้แล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นผลลัพธ์ที่ดีจริงๆ มันดีขึ้นจริงๆนะคะ นี่ก็คือครีมตัวนี้เลยนะคะ Volle The Moisturizing Soft Cream นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถช่วยคุณในทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิว ฝ้ากระ รอยแดงดำจากสิว รวมถึงเรื่องริ้วรอยเนี่ยจะดูจางแล้วก็ดูตื้นขึ้นทันทีนะคะ จะบอกว่าพอเวลาที่กวางใช้เนี่ย กวางทาแล้วกวางรู้สึกว่ามันรู้สึกชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็รูขุมขนดูตื้นขึ้นนะคะ รวมถึงผิวหน้ากระชับขึ้น มันทำให้เราดูเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เหมือนเรากลับไปอายุ สิบแปด สิบเก้า อ่ะ เออ คือแบบมันดีมากจริงๆนะคะ รวมถึงใครที่ใส่แมสปิดปากตอนนี้ก็จะแบบ แพ้นะคะ แล้วก็สิวจะขึ้นบริเวณนี้เยอะมาก ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาสามารถช่วยคุณได้นะคะ ใครที่ใช้ตัวนี้เนี่ยแล้วใส่แมสปิดปากจะบอกว่าคุณไม่ต้องพะวงแล้วว่าสิวคุณจะขึ้น หรือว่าเฮ้ยคุณจะแพ้จะรู้สึกคันๆอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่า Volle The Moisturizing Soft Cream ตัวนี้เอาอยู่ค่ะ ไปหาซื้อกันนะคะ ราคาเบาๆ เนื้อครีมเบาบาง แต่คุณภาพหลักพันค่ะทุกคน Volle The Moisturizing Soft Cream ค่ะ ไปหาซื้อกันเยอะๆนะ